เอาละครับต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเปิดการ์ดตำนานนะครับผมสามใบเพิ่งมาไม่รู้ว่าวันแรกหรือเปล่าอาจจะเป็นวันนี้วันแรกนะครับผม ใบนี้นะก็ตกประมาณพันหนึ่งแหละ นะครับผมก็ได้แสนห้า เอ็ม พี นะครับผมแล้วก็ต้านอัปเกรดหนึ่งพันนะครับผม อันเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งหนึ่งพันบาทเนี่ยคือเราได้สามอันนี้นะคือการ์ดมันแถมเว้ยเออมันแถม คืออย่าไปหวังกับมันมากเพราะว่าอันนี้แหละที่เราจะได้จริงๆแต่การ์ดนี่คือแถมก็ไปสุ่มมาไว้ได้ดีไม่ดีเป็นโบนัส <laughs> ไม่ใช่เหรอทุย นี่แหละได้การ์ดตำนานเนี่ยหนึ่งใบก็ทุกตำแหน่งเลยนะน่าจะทุกตำแหน่งนะ หนึ่งพันบาท การ์ดตำนาน ถูกไหมอ่ะก็ถูกมั้งเนาะหนึ่งพันบาทไม่รู้ตอนนี้แต่เอ้ยแต่ว่าราคาตำนานมันตกอะดิมันจะถูกปะวะ แต่ก็มาสามใบนะครับผมอันนี้เป็นของกัปตันแจ็คนะครับผมกัปตันแจ็คนะชื่อแจ็คแหละ แต่ชื่อ ไอ ดี กัปตันแจ็คนะผมก็น้องซื้อมาแล้วนะผมสามใบนะยังไงก็ต้องขอบคุณมากที่ให้มาเปิดกันนะครับผม ก็ มาอยู่ในนี้แล้ว โอ้โหเอ้า อ๋อมีอันนี้ใบหนึ่งด้วยเฮ้ย มีกองหลังใบหนึ่งกองหลังมันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อแสดงว่า สองพัน ใบละพันสองสองอ่าสองใบ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งตัวไหนวะ อ๋อไม่น่าทำไมน้องใน stream คนเมื่อกี้เขาทักว่า การ์ดตำนานกองหลัง ก็งงๆอยู่อ๋อมันมีกองตำนานกองหลังด้วย อยู่ไหน เท่าไหร่โอ้โห สี่พัน บาท ไม่รู้ว่าซื้อแบบเงินเพียวๆเลยหรือเปล่าเขาตกเท่าไหร่อ่ะ หกพัน หกพัน บาทใช่ป่ะ หกพัน บาทนะครับผมนี่ <laughs> ในวันนี้ แล้วก็เสียงรถเสียงรถนี่แม่ง ชินละ มาผม ขอเปิดสองใบนี้ก่อนแล้วกัน มันจำกัดสองใบต่อ ไอ ดี อ๋อนี่ผมเปิดใน stream นะมีน้องใน stream บอกจำกัดอ๋อโอเคจำกัดสองอ๋อไม่น่าทำไมซื้อสองใบแล้วจะอ๋ออะไรเยอะแยะเนี่ยเปิดเถอะมา ทำใจแป๊บนึง น้องเขาบอกว่าอยากได้แบ็คเคิลเบลเออร์นะผมแบ็คเคิลเบลเออร์ มันจะได้ปะวะ มาครับผม เอากุลิตไปแล้วกันเออ เอากุลิตไป แล้วก็ไปขายซื้อแบ็คเคิลเบลเออร์โอเคไหม น่าจะเหลือเงินด้วย นี่นะ ใบแรกครับผม เปิดทีละใบแหละ ไปครับผม เอ้ยมาเอ้ยเอ้ย ดีดิ ดีป่ะ มาดินี่ เอ้ย ผมว่าดีนะ มาดินี่แพงนะ ดีป่ะวะ เฮ้ย แต่แพงนะ นักเตะมันถูกแล้วไม่ใช่หรอ โอริเจน มาดินี่เกือบ สามพัน นี่ก็น่าจะถือว่าโอเคป่ะ พันบาทอ่ะ ได้มาดินี่อ่ะ ประเดิมน่าจะสวยนะ สวยป่ะวะ ไม่รู้แหละ เปิดต่อดีกว่า มาดินี่แล้วครับผม มา ทีมนี้ที่เงียบๆนี่กำลัง กำลังกำลังโฟกัสอยู่ กำลังอึนอยู่ อยากคืออยากได้ตัวดีๆอ่ะถึงไม่ใช่ไอดีเอาจริง ไอ ดี ตัวเองเวลาเปิดกับ ไอ ดี คนอื่นแม่งตื่นเต้นนะ ไอ ดี คนอื่นตื่นเต้นกว่า ไอ ดี ตัวเอง ไอ ดี ตัวเองมันก็เฟลเองคนเดียวไงแต่ถ้า ไอ ดี คนอื่นมันทำคนอื่นเสียใจด้วยไงผมไม่ชอบให้ทำให้ใครเสียใจครับผมเจ็ดเค มาเปิดเถอะอย่าโม้เยอะ โอ้โห แต่ก็โอเคแหละได้มันนี่ยังดีนะได้มันนี่ เกือบตายแล้ว โอ้เกือบตาย ยังยังดีนะที่มันดีนี่โผล่มาถ้ามันดีนี่ไม่โผล่มานี่ คือแบบ เละเทะอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเอ้ยแต่คานาวาโร่ก็แพงนะ ถ้าเทียบกับพวก ลาสันฟาวเลอร์ใช่ไหมน่าจะถูกกว่านะ ลาสันฟาวเลอร์เลมันอะไรอย่างเงี้ยซีแมนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยก็โอเคแหละสองใบนี้รวมกันก็ถือว่าคุ้มแหละ ของจริงคือใบนี้ครับผม น้องเขาบอกอยากได้แบ็คเคิลเบลเออร์นะครับผมแต่ผมจะเปิดให้ได้เอ้ยกุลิตมันกองหลังเอ้ยเป็นกองกลางเลย แบ็คเคิลเบลเออร์แพงสุดเหรอ แพงสุดใครวะกองหลังรายการเออเดี๋ยวเปิดให้รายการแล้วกันเอาไปขายแล้วซื้อแบ็คเคิลเบลเออร์สองตัวโอเคปะ มาครับผม ใบนี้แหละของจริงใบเมื่อกี้แค่ตีล่อเดี๋ยว ใบเมื่อกี้แค่เปิดล่อเออเปิดล่อไปก่อน เดี๋ยวหัวหน้าจะมาแล้วผมหัวหน้ารายการ โอ้ย ไม่ได้เปิดนานตื่นเต้นมาครับผมสามสองหนึ่งสาม สอง หนึ่งไป โลลองบอง ถามว่าทำไมผมไม่ดีใจหรือไม่เสียใจเพราะผมกำลังงงอยู่เฮ้ย มันดีปะวะบองนี่เก่งนะ ในสายตาผมบองเก่งและอยู่แมนยูด้วย เก่งอยู่แมนยูเป็นตำนานใหม่ แต่ที่ผมคาใจ ทำไมมันพันแปดเองวะ ทำไมมันถูกยังอะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ที่ติดตามรับชมนะขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไปละ รวมๆแล้วน่าจะโอเคแหละ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย